สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆหนึ่งเพลง ชื่อเพลงว่าเพลงตบมือนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะร้องให้เด็กๆฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ แล้วเด็กๆค่อยร้องตามคุณครูทีละวรรคเสร็จแล้วสุดท้ายเรามาร้องพร้อมๆกันนะลูกนะ พร้อมที่จะฟังหรือยังคะ
แล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะ ฟังก่อนนะคะ ขนมจีบซาลาเปาข้าวต้มมัด ฟังก่อนนะลูกนะ เพลงตบมือ ตบมือ5ครั้ง 1 2 3 4 5 ตบให้ดังกว่านี้ 1 2 3 4 5 กระโดดไปข้างหน้า5ที 1 2 3 4 5 แล้วถอยกลับที่เหมือนเดิม 1 2 3 4 5 กระโดดไปทางซ้าย 1 2 3 4 5 แล้วย้ายไปทางขวา 1 2 3 4 5 ส่ายเอวไปมา 1 2 3 4 5 ร้อง5 5 5 ฮาเฮ จบแล้ว ต่อไปให้เด็กๆร้องตามคุณครูทีละ1วรรคนะคะ Are you ready?
Yes.
โอ้เหมือนคนไม่มีพลังเลย Are you ready? โอเค ตบมือ5ครั้ง
1 2 3
1 2 3 4 5
1 2 3 4 5
ตบให้ดังกว่านี้
ตบให้ดังกว่านี้
1 2 3 4 5
1 2 3 4 5
กระโดดไปข้างหน้า5ที
กระโดดไปข้างหน้า5 ที
1 2 3 4 5
1 2 3 4 5
แล้วถอยกลับที่เหมือนเดิม
แล้วถอยกลับที่เหมือนเดิม
1 2 3 4 5
1 2 3 4 5
กระโดดไปทางซ้าย
กระโดดไปทางซ้าย
1 2 3 4 5
1 2 3 4 5
แล้วย้ายไปทางขวา
แล้วย้ายไปทางขวา
1 2 3 4 5
1 2 3 4 5
ส่ายเอวไปมา
ส่ายเอวไปมา
1 2 3 4 5
1 2 3 4 5
ร้อง5 5 5ฮาเฮ
ร้อง5 5 ฮาเฮ
โอเค Stand up please ทั้งหมดแถวตรง หมดแถว เราจะมาเคลื่อนไหวประกอบเพลงแล้วนะลูกนะ Are you ready? ปรบมือ5ครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ 1 2 3 4 กระโดดไปข้างหน้า5ที 1 2 3 4 5 แล้วถอยกลับที่เหมือนเดิม 1 2 3 4 5 กระโดดไปทางซ้าย 1 2 3 4 5 แล้วย้ายไปทางขวา 1 2 3 4 5 ส่ายเอวไปมา 1 2 3 4 5 ร้องฮ่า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 เฮ้ อีกหนึ่งรอบนะคะหนึ่งรอบ ทั้งหมดแถว ปรบมือ5ครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ 1 2 3 4 5 กระโดดไปข้างหน้า5ที 1 2 3 4 5 แล้วถอยกลับที่เหมือนเดิม 1 2 3 4 5 กระโดดไปทางซ้าย 1 2 3 4 5 แล้วย้ายไปทางขวา 1 2 3 4 5 ส่ายเอวไปมา 1 2 3 4 5 ร้องฮ่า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  Sit down please, sit down please. อ่ะ นั่งให้ตัวตรงก้มหัวลงตบมือแปะ นั่งให้ตัวตรงก้มหัวลงตบมือแปะคุณครูหญิงอยู่ไหน หันตัวมาทางนั้นแหละเอาเด็กๆจ๋าเมื่อกี้ เราได้เคลื่อนไหวร่างกายไปแล้ว เราทำอะไรบ้างลูก
ตบมือ
เราตบมือแล้วทำอะไรอีกคะ Sit down แล้วเราก็กระโดดไป ด้านซ้าย แล้วเราก็กระโดดไป ด้านขวา แล้วเรากระโดดไป ด้านหน้า ไปข้างหลัง อะไรนะลูก ส่ายเอวส่ายเอวแล้วก็ ร้องฮ่าฮ่าฮ่าเราทำอย่างละกี่ครั้งคะ5ครั้งทำมือยังไงเอ่ย5ครั้งทำมือแบบนี้เลยเราปรบมือเราก็ตบมือ5ครั้งเรากระโดดไปข้างหน้าเราก็กระโดดกี่ครั้งคะ5ครั้งแล้วเรากระโดดไปด้านซ้ายกี่ครั้งคะ5ครั้งแล้วกระโดดไปด้านขวากี่ครั้งคะ5ครั้งแล้วเราถอยกลับที่กี่ครั้งลูก5ครั้งเหมือนกันส่ายเอวกี่ครั้งคะ5ครั้งเหมือนกันเห็นไหมคะเราได้ออกกำลังกายทุกส่วนของร่างกายทำให้ร่างกายเรา
แข็งแร
แข็งแรง
ง
สุขภาพแข็งแรง โอ้โหกล้ามใหญ่มากๆเลยนะคะวันนี้ เด็กๆเก่งมากๆเลยลูกตบมือให้ตัวเองดังๆค่ะ